วันนี้เขาพามาชมนะครับการ ทดลองด้วยการนำ ใบไม้นะครับ ใบ ถุงนี้จะเป็นใบทุเรียนนะครับ เอามาหมักเพื่อจะนำน้ำหมักเนี่ย ไปเป็นอาหารในการขยาย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ เนื่องจากเราได้ทดลองมาแล้วนะครับ ทั้งใบหญ้าฮาราฟัตใบชายา ใบทองหลางน้ำ โดยที่ ผมใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับหัวเชื้อนี่ก็คือจะเป็น ตัวตั้งต้นจากตัวเดียวนะครับ ก็คือจะเป็น จาก นี่นะครับพด.15นะครับนี่เป็นหัวเชื้อตั้งต้นในการทำงานทดลองทั้งหมด เพราะว่าไปเก็บเชื้อธรรมชาติมาแล้ว เขาไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะครับ ก็เลย <coughs> นำหัวเชื้อของพด.15 ซึ่งเป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสงหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเองนะครับ ที่มาจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งตอนนี้เป็นของหายากอยู่นะครับ ก็นำมาด้วยการนำใบหญ้าหรือใบ ผัก นะครับ ใบ ทุเรียน ครับมาหมักไว้ 7-10 วัน แล้วงานต่อไปก็จะไป เลี้ยงขยายเชื้อด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ น้ำหมักที่ได้เนี่ยเอาไปเป็นอาหาร วันนี้พาชมมีใบทุเรียนนะครับ นี่เขาจะเริ่มออกขุ่นๆมานิดนึงละนะครับ พอดีอากาศ บรรยากาศวันนี้ฟ้าปิดนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัด ทางนี้จะเป็นใบเงาะ นี่จะเป็นใบไผ่ วิธีการหมัก น้ำ ที่จะไปเลี้ยงเป็นอาหารก็คือผมจะใส่ น้ำประมาณ 5-6 ลิตรนะครับ ใบผักใบทุเรียนใบหญ้าต่างๆเนี่ยใบไผ่เนี่ย จะใช้ประมาณ1ขีดนะครับ ต่อน้ำ 5-6 ลิตร แล้วก็จะใส่ หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่ขยายแล้วลงไปด้วยประมาณสัก600 ml นะครับ หมัก ในกระบวนการนี้ 7-10 วัน เราก็จะได้ น้ำหมักแบบนี้ นะครับ นี่ครับจะเป็นน้ำหมัก ก็จะนำน้ำหมักตัวนี้นะครับ มาใส่ในขวดต่างๆ ตัวนี้จะเป็น ใบกระถินนะครับ ทำไม่นานแล้วนะครับ โดยการที่เอาน้ำหมัก เพราะว่าเบื้องต้นเราได้ใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปแล้วนะครับ แต่ก็คือเขาไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะอยู่ช่วงน้ำหมักเนี่ยความเป็นกรดค่อนข้างสูง ก็เลยได้กรองเอาแต่น้ำหมักมาแล้วก็มาเพิ่มหัวเชื้ออีกลงไปอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ถ้ามอง ด้วยตาเปล่าเนี่ยกำลังจะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับใส่หลังจะใส่ไป3วัน นะครับ ส่วนขวดนี้ จะเป็นการนำ ใบหญ้าฮาลาฟัตนะครับมาปั่นและแยกกากแยกน้ำเอาน้ำมาเติม น้ำกับน้ำเปล่าแล้วก็ใส่หัวเชื้อลงไปโดยการแบ่งออกเป็น5ส่วน น้ำเปล่ากับ ตัวน้ำใบหญ้า แบ่งเป็น4ส่วน ส่วนที่5ก็จะใส่เป็นหัวเชื้อนะครับ นี่เข้าสู่วันที่7สีกำลังเปลี่ยนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นใบชายา นี่ใบชายานะครับ ก็แดงนะครับ นี่เป็นของใบหญ้าฮาราฟัตบาซินนะครับ นี่เป็นหัวเชื้อธรรมดานั่นจะเป็น กำลังรอการเปลี่ยนสีนะครับกำลังเริ่มเปลี่ยนสีนั่นจะเป็นจาก การปั่น ใบหญ้าสดแยกกากแยกน้ำ ถามว่าเอามาใช้อะไรได้บ้างนะครับ เนี่ยผมใช้คู่กับการเลี้ยงไก่ ข้างล่าง นะครับจะเห็นว่าแฉะเลย ปกตินี่ถ้าไปเลี้ยงไก่อยู่หน้าบ้านขนาดนี้นี่กลิ่นรบกวนแน่นอนนะครับ อยู่นี้เราจะใส่ ให้สังเกตนะครับจะมี เศษถ่าน เนี่ยเป็นถ่านชีวภาพนะครับเป็นเลนเลยนะครับเนี่ยขออภัยนะครับท่านที่ทานข้าวหรืออะไรอยู่ แต่ไม่มีกลิ่นขึ้นมารบกวนเพราะเราใช้ถ่านชีวภาพกับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพรม หรือฉีดพ่นเป็นระยะระยะ ในน้ำก็เพิ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไป ให้ไก่ได้กินด้วยนะครับ เพราะว่าในตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขามีโปรตีนอยู่ถึง 60% นะครับ ก็เป็นการเพิ่มโปรตีนให้อีก ท่านอาจจะไม่ทราบว่าผมก็เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ เนี่ยครับในหญ้าที่เราเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ยเราก็พรม ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเป็นการเพิ่มโปรตีนให้เขา นะครับ ตัวนี้เป็น ใบทองหลาง ใบทองหลางน้ำ ซึ่งทองหลางน้ำเขาไม่ค่อยชอบแดดจัดเราก็จะเว้นระยะ ให้เขาโดนแดดแค่ประมาณครึ่งวันนะครับหรือ 50% นี่นะ ให้สังเกตว่าขณะที่ ฟ้าครึ้มอย่างเงี้ยฮะวันนี้ฟ้าปิดทั้งวันเลยนะครับเนี่ย ปกติตั๊กแตนจะไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้และช่วงที่ใกล้จะผสมพันธุ์เนี่ย การตายจะสูงนะครับวันนี้ก็ นี่ครับ ในกรงครับเราไม่มีตั๊กแตนที่นอนตายเลยนะครับ แข็งแรงดีครับตั้งแต่รุ่นนี้ กับการเลี้ยงด้วยจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ เราจะใช้ถ่านชีวภาพโรยเข้ามาเป็นระยะระยะ ถ้าเกิดวันไหนอากาศช่วงไหนที่อากาศชื้นมากๆนะครับ ก็พาชมเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ